สวัสดีครับกับผมนายคองภพพนากุลชัยวิทย์ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟ ที่ช่วยดูแลดวงตา ช่วยชะลอวัยเพิ่มภูมิคุ้มกันและช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทของเรา จากสารสกัดธรรมชาติ โดยในกลุ่มสารสกัดที่ช่วยดูแลดวงตาช่วยชะลอวัยซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วย ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเบต้าแคโรทีน ลูทีน วิตามินเอและสารโกจิเบอร์รี่ สารเหล่านี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของ สารต้านอนุมูลอิสระและช่วยในการดูแลดวงตาของเรา และก็ยังมีสารสกัดจากแครอทที่อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน และนอกจากนั้นก็ยังมีคอลลาเจนซึ่งจัดว่าเป็นวีแกนคอลลาเจนด้วย นอกจากที่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณของเราอีกด้วย และสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรา มีสารสกัดจากพลูคาวซึ่งไม่ต้องกังวลรสชาติที่มีกลิ่นคาวนะครับเพราะเราสกัดเอาเฉพาะสารสำคัญมาเท่านั้นจึงไม่มีกลิ่นคาวอย่างแน่นอน และก็มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ ซึ่งมีสารเบต้ากลูแคนที่ช่วยในเรื่องของกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราได้ดี และสารสกัดกลุ่มสุดท้ายที่ช่วยเรื่องของการบำรุงสมองและระบบประสาทของเรานั่นก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเอง โดยสารทุกตัวรวมกันอยู่ใน My Star Coffee ใน My Star Coffee 1 ซอง มีแคลอรี่เพียงแค่ 60 กิโลแคลอรี่จึงจัดว่าอยู่ในกลุ่ม Low Calorie ไม่มี trans fat และ 0% คอเลสเตอรอลนั่นเอง สรุปสารอาหารโภชนะบำบัดใน My Star Coffee ผลงานวิจัยบอกว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของ การ ฟื้นฟูป้องกันและบำบัดระบบประสาทและสมองของเรา ช่วยบำบัดวุ้นในตาเสื่อมต้อลมต้อกระจก และช่วยทำให้สายตาชัดเจนลดอาการผ้ามัว ป้องกันและบำบัดเบาหวานขึ้นตา ปกป้องดวงตา จากแสงที่ทำลายจอประสาทตาของเรา อย่าลืมนะครับ ความมั่งคั่งของการมีชีวิตที่ดีคือการที่เรามีสุขภาพดีนั่นเองครับ